วันนี้สวีทไกด์จะพามาจิบ afternoon tea ที่โรงแรม The Saint Regis ก่อนเลยนะคะว่าครั้งนี้มีความพิเศษรออยู่
บอก มาถึงก็มาดูเมนูกันค่ะ
และที่บอกว่าพิเศษนะคะ เพราะเขามีเฉลิมฉลองวันครบรอบของโรงแรม The Saint Regis ที่กรุงเทพและ The Saint Regis ฮ่องกง
ซึ่งเมนู
ก็จะถูกรังสรรค์จากทีมเชฟทั้งสองประเทศ เป็นเหมือนการ
เทศ
collab culture นั่นเองเสิร์ฟแล้วทุกคนอลังการมากมีตั้ง
มา
สาม ชั้นนี่คือเชฟที่เขารังสรรค์เมนูขึ้นมานะคะ
และ
ก็มาอธิบายให้เราฟังสิบ
ทั้งหมด
เมนูทั้งคาวและหวานเห็นน้องคนนี้โดดเด่นสุดทาร์ตไข่รสชาไทยค่ะมากมีความกรอบและหอมชาไทยมาของคาวโคนไส้มูสรสลาบปลาแซลมอนนี้คืออร่อยกินง่ายตัดเลี่ยนได้ดีเลยนี่คือเค้กโรลใบเตยไส้มะพร้าวอ่อนพุดดิ้งมะม่วงกับสาคูส้มโอด้วยขนมงาทอดไส้ขาเป็ดตุ๋นเราว่าความสนุกของ
อ่าน อร่อย สลับ อัน ส่วน แวะทาน ต่อ
Afternoon Tea เซตนี้คือการได้ลุ้นผลลัพธ์combination ของการ collab วัฒนธรรมทั้งไทยและฮ่องกงมาดูชากันเราเลือกเป็น
อ่ะ
Saint Regis Exclusive Blend Tea สูตรชาที่
เป็น
ที ดับเบิลยู จี ปรุงเพื่อ Saint Regis โดยเฉพาะดูอย่าเพิ่งท้อนะคะ
คน
เพราะว่าคนกินยังไม่ถอยต่อกันที่ชั้นที่
มา
สอง
เค้ก
มูสรสชานมฮ่องกงอันนี้อร่อยมาก
ทุกคน
คือมันหอมชานมมูสเมิร์ดขนมปังก็เข้ากันดีไปหมดมาที่ของคาวจากไทยยำส้มโอ
กลับ
scallop จานเวอร์เนื้อ
จัด
scallop ก็ดีมากนี่คือของคาวนะทุกคนโฟกราวทรงดอกกุหลาบอยู่บนขนมปังขิงอบ
และ เป็น
อีกเมนูที่เราชอบก็คือทาร์ตพลาปลาทูน่าอร่อยจัดจ้านสมความเป็นไทยท้ายด้วยชีสเค้กมะม่วงความหวานอมเปรี้ยวอร่อยมากเป็นเซต
อา ปี มี คือ
afternoon tea ที่เราชอบมากเซตนี้มีถึงแค่วันที่
มาก
สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้เท่านั้นอยากพักผ่อนบรรยากาศดีแบบนี้รีบจองมาเลย
ใคร